ถอยแล้วไป ถอยออกไปไอเดีย โอ้ ทำไมอะไอเดีย ก็มาฟ้าเสร็จแล้วนี่ อุ้ยไอติมกางเกงเรา มันจะเปื้อนน่ะ มันเปื้อนทุกคนแล้วน่ะ ไม่เปื้อนหรอก
อย่าถอดอย่าถอดโป๊โป๊
ไม่คือว่ากางเกงหนูน่ะต้องช้าง
ไม่เอาไม่เอา มันสกปรก เล่นเล่นได้อยู่แต่ห้ามจะเอาไปซักยังไงลูก
ฮะมันจะคัน
มันจะคันมันจะคัน
ไอเดียตรงนี้ มีครีมนวด มีครีมนวดหลายอย่างเลยข้างหน้าทั้งครีมนวด ไปเถอะเราไม่อยากอยู่ตรง
เลยค่ะ แต่ละคนดูไม่ได้เลยค่ะ ใส่รองเท้าค่ะ ใส่รองเท้าไปล้างตัวก่อน ค่อยขึ้นรถกลับบ้านไป
ที่ต้มอยู่ในกระเป๋าหนูอะค่ะ ที่ต้มอยู่ในกระเป๋าหนูค่ะ
นี่ ลูกหมูเล่นน้ำ <laughs> เราขนลูกหมูกลับบ้านแล้วค่ะ
นายขอดูคลิปหน่อย
เดี๋ยว แป๊บหนึ่งดูสภาพสิ ไอเดียเงยหน้าสิ วันนี้เรานั่ง นี่เรานั่งรถคอกกลับบ้าน โอ้โห
แม่หนูขอดูหน่อยขอดูหนู
โอ้
ให้
กลับบ้านแล้วเรา
ด้วยแต่
บ้านเด้อ
อันนี้เรานั่งรถกลับบ้าน
เอ้ยจะบาไป ให้ใจ
ซิ่งเลย
ค่ะ
เอาเด็กไปอาบน้ำสระผมชำระร่างกายให้สะอาดที่บ้านค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
พาหมูสองตอน พาหมูสองตอน
ไปนี่ไปเปิดหน้าประปาไปเปิดคอกขางนอกเลยอาบน้ำเย็นเลย
ไปชักตัวที่บ้านครับ
ไม่ต้องอาบน้ำร้อนอาบน้ำเย็นทั้งหมดคนเลย
เด็กเอ้ย
ได้
เดี๋ยวจะให้แม่อาบน้ำ
อาบน้ำเย็นเลย
เด็กเอ้ยจะบาไป
ไม่ต้องอาบน้ำอุ่นหรอก มันสกปรก
ให้ เด็กเอ้
ไปกันเลย
ย ช่วยนะ
เป็นยังไง <laughs> เห็นไหมพอเล่นโคลนแล้วทีนี้อ่ะมันแห้งอ่ะมันจะติด
วันนี้เกิดได้อาม่าบอก
จะบอกไว้
อย่างนี้แหละ พอมันแห้งมันจะ <laughs> เห็นไหมมันจะติดผมมันจะติด
ให้
พี่ไอติมเป็นยังไงบ้าง หันหน้ามาสิ
ใจ
<laughs>
เลี้ยงแก้ประหลับนะ
ใจน้อง